กติกาของเกมก็เหมือนกับความเป็นจริงนั่นแหละ พวกเรารู้ว่าตัวเองมีความเป็นไปได้ไม่จำกัด ทุกๆคำถามและคำตอบล้วนเกี่ยวพันกับทางเลือกก่อนหน้าอย่างลึกซึ้ง ผ่อนคลายสักหน่อยเถอะ <laughs> ได้เวลาบอกลาแล้ว บุ๊
นายคิดว่า การเปลี่ยนรูปลักษณะเป็นอีกแบบหนึ่ง จะสามารถลบล้างบาปในอดีตของนายได้อย่างนั้นน่ะเหรอ ส่งไป โลกหน้า
ปลดปล่อยพลังของนายออกมาเหอะ พลังของนาย คือกุญแจที่จะนำทางไปสู่แอมโบรโซอาร์เบอร์ มาถึงที่นี่แล้ว นายพอจะนึกออกอะไรได้บ้างล่ะ หลังจากนี้ไป ก็ขึ้นอยู่กับนายแล้วล่ะ
พวกนายแล้วก็เธอด้วย ทั้งสามคนไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นล่ะ
กรรมของชาติก่อน เป็นโซ่ตรวนของชาตินี้ และสิ่งที่ฉันต้องการคือเห็นพวกเธอนั้นสิ้นหวัง ทนทุกข์ทรมาน และหวาดระแวง แตกสลาย และทำลายสิ่งที่สำคัญของพวกเธอเองยังไงล่ะ <laughs>